ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผมจาได้สื่อซีเฮอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เกม PES ก็มีกิจกรรมดีให้ผมโดยการแจก 100 ทองนะฮะ ก็เป็น 100 ทองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมคือเราต้องย้าย Vpn ไปประเทศญี่ปุ่นนะฮะโอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนการรับ 100 ทองฟรีนะครับผมโดยการย้าย Vpn ไปประเทศญี่ปุ่นนะฮะโอเค อย่างแรกเลยเราเข้าแอปมานะครับผม สำหรับการย้าย Vpn นะผมก็ได้ทำการสอนไปแล้วนะฮะ สำหรับการย้าย Vpn ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาแล้วก็นี่เลยครับผมกดที่ Japan นะฮะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อไปยังประเทศญี่ปุ่นนะครับผม การย้ายVpn ไปนะฮะผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับผม ผมก็ลองทำแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาสอนนะฮะโอเค หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะผมก็จะนี่เลยก็จะเป็นการนับเวลานะผมแล้วก็ กดออกไปแล้วครับผม แล้วก็เข้าเกมนะผม เราไปเจอกันที่เกมนะฮะ เอาแล้วผมหลังจากที่เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็ ให้เราไปตรงที่จดหมายนะครับผมตรงข้อความจดหมายนะโอเค ตรงนี้นะครับผม คือตอนนี้ผมย้ายไปประเทศญี่ย้ายไปเป็นประเทศญี่ปุ่นแล้วนะก็คือเราต้องย้ายนะผมถ้าไม่ย้าย ก็จะไม่ได้นะครับผมโอเคแล้วเข้ามาอันแรกเลยนะครับผม กดที่อันแรกนะ ก็จะเป็น ภาพแบบนี้เลยนะผม นี่เลย BSCC has อะไรเนี่ย <laughs> นี่เลยครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะโอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมแล้วก็นี้ครับผมเข้า ปุ่มนี้นะฮะ อักษรสีฟ้านะครับผมกดเข้าไปเลยนะฮะ เอาละครับผมหลังจากที่กดปุ่มกดอักษรมานะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้ครับผมเป็นหน้าPlay Store Google Play นะครับผมก็จะนี่เลยเป็นเกมeFootball Champion Squad นะครับผมก็ผมลองเล่นแล้วนะฮะก็ เป็นเกมแบบ แนว สุ่มกาชานะผมประมาณนั้นแหละมั้งผมเองก็ลองโหลดมาแล้วนะครับผมก็ ผมแนะนำนะว่าให้โหลดให้เสร็จก่อนนะครับผมลองโหลดไปลองเล่นไปนะครับผม โหลดแล้วเล่นไปสักนิดนึงนะผมให้มันสอนให้มันอะไรเหมือนกับว่าเราอุดหนุน เขาไปด้วยนะผมเป็นการดาวน์โหลดเพิ่มยอดดาวน์โหลดไปนะครับผมก็ดาวน์โหลดแล้วนะก็จะมา นี่เลยผมก็ลบไปแล้วนะผมก็จะติดตั้งไปเลยนะฮะ จริงๆก็ เท่านี้นะผมก็เสร็จแต่เพียงเท่านี้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้ถ้าใครยังไม่ได้ก็ แนะนำให้ว่าไปลองโหลดแล้วมาเล่นนะผมแต่ว่า ต้องกดน่าจะต้องกดจาก ตัวเกมเองเลยนะผมถึงจะได้นะฮะ100 ทองนะผม โอเคเราตัดไปที่เกมแล้วผมว่าจะได้100 ทองหรือเปล่า โอเคผมหลังจากที่ตัดเข้ามาในเกมนะแต่ผมแนะนำนะผมว่าให้ออกเกมไปแล้วก็เข้าเกมใหม่นะผมก็คือให้มัน reset ระบบให้มัน reset อะไรแต่ผมทำได้แล้วนะครับผมก็คือแบบ ผมได้แล้วนะ100ทองเนี่ย กล่องจดหมายนี้ก็ผมนี่ครับ Champion Squad นะผมจากนี่แหละจากที่ผมรับนี่แหละครับผมก็มาจากตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะนี่เลยได้แล้วนะผม ก็จะมีประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็ได้มาเปิดไอคอนเปิดอะไรไปนะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ